เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2563 นายวิญญา สิงห์อินทร์ รักษาการผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ลงพื้นที่โครงการเคหะชุมชนร่มเกล้า โดยมี ดร.นฤดี เคียงศิริ นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยกรุงเทพ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ พร้อมด้วยเรืออากาศโทชัยรัตน์ ทองบริบูรณ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ และผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานการเคหะแห่งชาติ ร่วมแจกอาหารกล่องให้กับผู้อยู่อาศัยในชุมชนจำนวน 500 กล่อง ณ ที่ตั้งโครงการ ทั้งนี้การแจกอาหารกล่องให้กับผู้อยู่อาศัยในชุมชนนั้น เป็นความร่วมมือระหว่างการเคหะแห่งชาติ สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยกรุงเทพ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ภายใต้โครงการ อิ่มท้องอิ่มใจต้านภัยโควิด-19 ซึ่งต้องการช่วยเหลือผู้อยู่อาศัยในชุมชนของการเคหะแห่งชาติ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19